ก็ทำอาหารนะคะ อืม อันนี้คือปลาแซลมอนนะ แต่ว่าเนื้อน่าจะในประเทศเข้าท้องไปแล้ว เหลือแต่ก้างแล้ว I don't like smell. This cook เออ อันนี้ปลาทำแล้วนะคะ I try to speak English <laughs> อันนี้คือปลาเขาทำแล้วเขาย่างแล้วนะคะ แต่เราไม่ชอบแซลมอนที่ย่างหรือว่าทำอาหารออกมาแล้วเราไม่ชอบ เราชอบแบบว่าเป็นซาซิมิมากกว่า มาเที่ยวบ้านเพื่อนแล้วก็มารีวิวบ้านเพื่อนให้ดูนะจ๊ะ อุ้ยมือเปื้อนเลย หลักๆก็จะประมาณนี้นะ บ้านเขารีวิวบ้านคนอื่น เพราะบ้านเรารีวิวไม่ได้นะคะ บ้านเราไม่สวยเลยแล้วก็รกมากๆด้วย
I'm gonna make salmon patties.
Not cut your nail.
A lot of jalapenos.
อ๋อ
For salmon patty.
นี่นะคะ แล้วเขาก็ซอยพริกซอยหอมซอยอะไรต่ออะไรลงไปในนี้นะ แล้วเขาก็เอาเนื้อแซลมอนที่แบบติดกระดูกอะมารูดใส่ในนี้
Mm-hmm. That's what.
Oh, I have black tomato in home. You can go pick if you want to try black tomato.
Yeah, I'll pick it up. I'll pick it up.
The Winco is really good. Uh, jalapenos.
That's good, Mike. Not so many. Patties. Now veggies, you might like.
I don't want.
Try just one bite.
<laughs> ก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ เพราะว่าเราหยิบโทรศัพท์ไวมากเขาเคยหัวเราะดังเนาะว่าแบบโหเธอแบบไม่ยอมพลาดทุกช็อตนะคะ What this name again?
Uh, salmon patty.
Salmon baby <laughs> Patties.
Salmon patty, like hamburger, hamburger patty.
อ๋อแล้วก็เขาทำเหมือนกับว่าแฮมเบอร์เกอร์แซลมอนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเกลือใส่เกลือลงไปอืมเขามันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนหอยทอดบ้านเราอะ Look like I have in Thailand too, you know. Yeah, I want to try. You try.
No, you want to try. You should try.
Yeah, when you go to Thailand, I want you to try that too.
Oh, Thailand.
Thailand. We talk about Thailand.
Okay. I'll go.
<laughs> อุ้ยแขนจะขาวขนาดนั้นเออสิแขนขาวมากก็จะใส่แป้งลงไปนะจ๊ะจะใส่แป้งลงไป ใส่แป้งแล้วก็เก็บไข่ โอเค แล้วเขาก็จะใส่ถุงยางที่มือนะคะ ใส่อะไรเพิ่มดีเนาะ
I might just put whatever I want.
<laughs> You don't know. เขาบอกเขาไม่รู้มันคืออะไรเขาก็ใส่ลงไปนะคะเขาไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ นี่แล้วก็ขยำขยำเชฟบะเออตึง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 โอ้ยขยำขนาดนี้ อืมก้างอ๋อ
It's so nice. I mean, I'm not getting old.
Yeah. อืม เขาก็จะเอามาทำเป็นก้อนๆเอามาปั้นเป็นก้อนๆนะคะ อืม I show you my video later. Oh yeah, yeah, yeah. Healthy or not, yeah. Mm.